สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็วันหยุดอีกหนึ่งวันค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเพิ่มโปรตีนนะคะในร่างกาย โปรตีนนะคะในร่างกายนะคะอาหารอาหารประเภทปลานะคะ ที่มีโปรตีนมากๆนะคะ ก็จะมีปลาหมอกับปลานิลนะคะ วันนี้เราได้ปลานิลมาค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำปลานิลทอดตะไคร้นะคะ แล้วก็ซื้อมาสองตัวค่ะ อีกตัวนึงก็จะทำปลาปลานิลต้มยำค่ะ ไปดูกันเลยค่ะทำเป็นยังไงนะคะ กินไปด้วยกันกับจารุกันค่ะนะคะ ขอดเกล็ดนะคะ อันนี้ซื้อมาแล้วเขาเขาเกล็ดมาให้แล้วค่ะ แล้วก็ นะคะจะทำการบั้งเลยนะคะ บั้งดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะทอดเลย อย่างนี้นะคะ นะคะอันนะคะเอาน้ำมันใส่ เราจะทอดปลานะคะ เกลือใส่ก้นกระทะนิดหน่อยนะคะ เพื่อกันติด อะไรนะ ปลาติดกระทะ ถ้าเธอก่อนโรยที่ปลานิดหน่อย เราก็แห้งแล้ว
อันนี้ใช้น้ำปลานะคะ ประมาณห้าช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ มันน้ำตาลมันแข็งนะคะ ไม่ค่อยละลายก็เลยเอามาละลายบนเตาไฟค่ะ
มะนาวลงไปค่ะ อันนี้ใส่ประมาณสองลูกนะคะ ใส่พริกไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะได้ แต่พอดีลูกชายอาจจะแบบทานไม่ค่อยได้ก็เลยเอาแค่นิดหน่อยพอ แล้วก็ใส่หอมไปจ้า เดี๋ยวก็จะไปราดบนตัวปลากันนะคะ เราก็ราดบนตัวปลาเลยค่ะ ใส่ผักชีโรยไปนะคะ อืม อย่าพึ่งติลูกหิวเหรอ เดี๋ยวต้องเก็บให้พ้นแมวนิดนึงนะคะ เฮ้ เสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปลานะคะ ราดตะไคร้ของเรา แค่นี้ก่อน โอ้ย ระวังหกตก นี่นะคะ ปลานิลนะคะ ทอดตะไคร้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ชิมปลานิลกันนะคะ น้ำยำนะคะ อืม เปรี้ยวอร่อยค่ะ เปรี้ยวหวาน เค็ม พอดี เดี๋ยวลองชิมปลาสักคำหนึ่งนะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อร่อยค่ะ เขาจะมี texture ของตะไคร้นะคะ กลิ่นหอมขึ้นจมูกมาเลยค่ะ นะคะ แล้วก็น้ำยำก็จะทำปกติธรรมดาเนี่ยนะคะ ที่มีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลามะนาวค่ะ ตามที่เราอันนี้เลย แล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่หอมนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ใส่พริกนะคะ พริกนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ เอ่อ เป็นเด็กๆนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ หรือไม่ต้องใส่เลยก็ได้ค่ะ ก็จะมีความเปรี้ยวความหวานนะคะ ของตัวปลา ไอ้ตัวของตัวของตัวน้ำนะคะ ก็เกิดว่าใครอ่ะชอบนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ วันนี้นะคะ ต้องขอจบคลิปนี้เลยค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับคลิปนี้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ